จังหวัดชุมพร จัดกิจกรรมเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดก เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา นายโชตินรินทร์ เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในการจัดกิจกรรมเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดก เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดถ้ำเขาเกรียบ ตำบลบ้านควน อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร โดยเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพ ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กล่าวราชสดุดี ถวายพระพรชัยมงคล จุดเทียนบูชาธรรม เจ้าหน้าที่อาราธนาธรรม จากนั้น พระราชธรรมทวาที ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร กรุงเทพมหานคร และพระมหาจารุวัฒน์ จรธัมโม วัดบางรักใหญ่ จังหวัดนนทบุรี แสดงธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ถวายจตุปัจจัยบูชากัณฑ์เทศน์ ผ้าไตรแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์อนุโมทนา กรวดน้ำรับพร กราบพระรัตนตรัย และถวายความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ตามลำดับ สำหรับกิจกรรมเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดก เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางกระทรวงวัฒนธรรมกำหนดจัดขึ้น ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดี ถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติทุกแขนงมิให้สูญหายมาอย่างต่อเนื่องค่ะ จนเป็นที่ประจักษ์ต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยและนานาประเทศ นิวส์ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน